ถือ60,000กว่านั่น
ว้า ถูกเลขพ่อนี่นะครับ60,000กว่านี่
เขาได้32เลยได้ทั้งหมดทั้งรางนี่มั้ง
พ่อถ้า
ว่าจะทุกคนทำ
ว้า
ถือสากกระเบือความเลย
เฮ้
ถือสากกระเบือความ
ให้ทุบเลยบอกพ่อ
อีนี่
มั่นใจขนาดนั้นเลยบอกพ่อเนี่ย
คนเฮามันเป็นจังซั่นความมั่นใจเจ้าของ
โอ้
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
โอ้
มันฝันมัน
พ่อ
หวัดดีค่ะ
ก็เสียเนี่ยบ่ได้ดิ
สวัสดีครับพ่อครับ
หวัดดีลูกหวัดดีหวัดดีหลายๆคน
ฝันว่าจังไดพ่อฝันว่าจังไดมาถึงฝันเลยเนาะ
โอ้ยฝันเห็นคนตายแต่ว่ายันเลขมีศูนย์อยู่
ศูนย์อีกแล้วพ่อ
มันสามคืนแล้วดิ
สามคืนซ้อน
เฮ้
สามคืนตอนนี้ฝันเห็นแต่คนตายว่าซะ
โอ้
แต่ว่าก็เรียกกันคือยังพอให้ไปก่อนๆนั่นแหละเรียกถ้ามันเป็น
ฝันเห็น อืม
คือมันจะเป็นศูนย์ศูนย์อยู่ท้ายหมู่บ่แต่ว่ากลับเอาเองเด้อ
สิอยู่หลักร้อยบ่ล่ะพ่อสิได้สามตัว
บ่เรียกลักเรียกหน่วยนี่เรียกลักศูนย์นี่ถ้ามันบ่ไปอยู่ท้ายหมู่ มันก็เป็นสงสัยอยู่แต่ว่ามันบ่ถนัดเลขบนจังซี่นะแต่ว่าเลขเนี่ย
โอ้พ่อนี่จะล่างป่ะ
เลขบนนี่มันต้องมีศูนย์แหม
ครับ
บ่ถือบ่กินข้าวเลยติพ่อ
เพราะเลขล่างนี่จังได๋มันก็บ่หลุดมือดอกมันบ่เคยหลุดจักเที่ย
อืม
กี่งวดแล้วพ่อเนี่ยล่างเนี่ย
มันก็มาเนี่ยมันก็ มันสิตีเฮาเฮ็ดไว้คนก็มาเล่นนำสิก็ให้กูเอาซะเด้อกูไปเบิ่งซะซั่น
อืม
เอาตัวกูก็สิ ตัวไปกูสิจากนี้ไปกูสิคำนวณตั้งใหม่ เพราะว่ามันก็มาหลายงวดแล้วเนาะจังดอก
เอาพ่ออันเด่นสุดงวดนี่
สิตีเก่ามันเลย
แขนน่ะมันสิติดหยังเลขวิ่งนี่
เรียกอยู่บนเด้อพอจะฟังเรียกอยู่ล่างรักหน่วยล่างนี่พอสิเน้นให้ตัวเดียวเลยหน่วยในวันนี้เพราะว่าเลขมันเคยเป็นลักษณะนี้นะ
จ้า
ตัวไหนพ่อ
พอสิมีสถิติมาให้เบิ่งมาเบิด ถ้าเฮาบ่มั่นใจเลข2เป็นหลัก10มันสิมีมันมี2 5 6มันมี3ตัวเลขหลัก10มันแต่ว่าพอว่าเลขมันบ่แม่น5กับ6ดอก
เซียนหลักสิบ
มันอาจสิเป็น มันอาจสิเลข5นี่อาจสิตายล่างก็ได้ คือเลข5กับเลข3นี่มันมีสิทธิ์มาล่างดอก
ล่างใช่ไหมพ่อนี่
เลขล่างนี่เลข5กับเลข3มันมีสิทธิ์มาล่างดอกนี่คันมาก็มาเลข2นั่นล่ะ ที่พ่อบอกนั่นล่ะ
เลขล่างแขนตัวใดก็พ่อเลขล่าง
เลขล่างนี่พอสิยันให้เลข2 1นี่นะเลขพอ 1กับ4หลักหน่วยมันนะ
ล่าง ล่าง21บ่พ่อ
2 1กับ2 4มีแต่ว่าเลข4นี่ก็50 50นั่นล่ะ
อ
ที่บอกจะฟังที่บอกเป็นจังซี่
ืม
อืม
คือเน้นก็เน้นเลข1เลขมันเน้นที่1ตัวเดียวอยู่ท้ายหมู่ความหลักหน่วยล่าง มันจะเป็นลักษณะนี้ละเพราะว่าเลขนี้ มันจะวนออกมาจากสองตัวนี้อยู่แล้วนะ
อืมหนึ่งนี่อยู่ล่างพ่อมั่นใจตัวใดก็หลักหนึ่ง
บางหนึ่งนี่เลขมันมาสองกับอย่างนั้นเลขอยู่หลัง มันมา2 1 1 1 4 1 2 4 1 1นี่มันว่า มันก็เลยมาติดสอง งวดนี้มา1กับ4มันมา1 4 6หลักหน่วยมันแต่ว่าเลข6กับเลข4นี่ มันสู่เลข1บ่ได้ดอก
อืม
คือเอาที่นี่ดีที่สุดก็ต้องเป็น1ดีกว่า
จับให้
ล่างอย่างเดียวใช่ไหมพ่อ
เอาแคนๆแน่พ่อ
ล่างเฮาบ่ได้เกี่ยวเฮาว่า เฮาหาเลขข้อมูลเฮาบ่อยากซื้อเลขคูณซื่อๆว่า
ดังแฮงเขาโทรมาแต่ขอนแก่นพุ่นบ่
โอ้ยหลายตัวเราทั่วทีป
อืม
กรุงเทพ
ไทยกรุงเทพก็มาเอา เอาแคนๆเน้นๆโค้งสุดท้ายแน่พ่อ
กรุงเทพ เลขหลักหน่วยมัน ออก50เลขหลักหน่วยมันออก50มันมี1กับ0เลขออก5 5
51
5 4
54
5 4มันมี1กับ4เลขคู่หนึ่งหันมันมา0กับ2คู่หนึ่งกับ2ก็
32
มันออก32มันมี2ตัวนี่เลขหลักหน่วยมัน มันมี0กับ2มันหนึ่งมันออก32ตัวนี้มัน1กับ4ตัวนี้มัน1กับ4งวดก่อนๆมา0กับ3 0กับ3ตัวนี้ออก23 0ตัวนี้มันออกกัน มันออกหารตัวนี้ ตัวนี้มันมาออก50ตัวนี้มันหนึ่งหัน มันงวดนี้ว่ามันหันมันมี2นี่มันหันเห็นไหม เดี๋ยวมันมี2งวดมันหันมันมี4มันมี1 1 2 4มันหนึ่งหัน1 2 4มันมี1 2 4มันเรียกว่าออก32มันเป็นหลักหน่วย ตัวนี้มันออก50ตัวนี้ มันจำไม่ได้เพราะเขาเขียนไว้เลย นี่งวดนี้มัน1กับ4แม่นอยู่ตัวนี้ละตัวเขาเขียนตัวเขาขาดตัวนี้ละ
เดี๋ยวพ่อจับคู่ให้เลยนะพ่อนะ
นี่ละหลักหน่วยมันน่ะ
ครับ
เลขหนึ่งนี่มาเนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์ได้เลขวันนี้
ฮะ
ฮะ
เอาตัวเดียวเลยคือเลขหนึ่งเลยจับตัวใส่
ตัวใดก็พ่อมาล้านเปอร์เซ็นต์
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งมาแน่นอน
จักเปอร์เซ็นต์
บ่ล้านมันหมดละ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย คันบ่มาเด้
สิบ่กินข้าวเกามือเวลาเลขหนึ่งน่ะ
โอ
โอ้
แน่นอนเลย
โ
คือ
้
ห
ตัวเดียวคอรอเท่านี้สิเอาก็เอาบ่เอาก็เลี้ยวไป
มาคัก ฟันธงมี
เออ
แม่นบ่
หนึ่ง
แต่ว่าเลขตัวนี้มาหนึ่งดูแต่ว่าเลขล่าง
อื
ตัวเดียวแล้วเลขหลักหน่วยมัน
ม ค่ะ
ถ้าเป็นสี่นี่ก็50 50ไปละศูนย์หนึ่งบ่ได้ดอก
ล่างใช่ไหมพ่อเนี่ย
เลขล่างแต่ว่าเลขล่างเขา เพราะว่าเขาจำสถิติมันออก ตอนนี้มันก็เป็นเลขหนึ่งอยู่ว่าหนึ่งคำเลขมันนี่
อืม
เลขตอนนี้ก็เป็นหนึ่งมันเป็นสี่ดอก ตัวเดียวนี่ละ
บัดนี้พ่อจับคู่ออกมาได้ตัวใดแน่จ้ะ
จับใส่ตรงนี้เลยพ่อเขียนใส่นี่เลย
อันพ่อจับเรียกไว้นี่มันมีที่แรกเอาให้ไปมันมี21
จับมาใส่ทั้ง
ครับ
มันมี24 26แม่นวะ
ครับ
นี่แหละพ่อจับไว้ มันมีจังซี่ละ มันมีซ้ำนี่คือตัวนี้มันนี่ เล่น21นี่แหละนี่เล่น เล่น21
กลับด้วยไหมพ่อ
ล่างล่างหรือบนพ่อ
กลับอยู่บ่ ว่าเลขมันเป็นหลักหน่วยอยู่น่ะ
บนหรือล่างพ่อหั่นน่ะ
มันเป็นเลขล่างมันบ่ได้กลับนะมันบ่ได้กลับดอก
เอาเลขบนนำแน่พ่อเลขบน
เลขบนมีไหมพ่อ
เลขบนนี่เสียไปสองตัวได้ว่ากลับเอาได้ห้าแท้มันบ่แม่น
ครับ
มันสงสัยอยู่เลขนี่มันมี60 8 9โหกลับเอาเองถ้ามันบ่ถูกเลขบนนี่พอพัฒนาปานนี้ดิ
ถนัดแต่ล่างใช่ไหมพ่อ
จ้ะ
นี่ละเลขบนเนาะ
โอ้นี่ให้บนมาด้วยนะพ่อเนาะ
ตัวนี้มันเป็นเลขล่าง มีเท่านี้ เลขตัวเดียวคือเนี่ยเลขหนึ่งเลขตัวล่างตัวเดียวคอลอยเลย
ครับ
เอาสองไปใช้ถือเลยเพราะเลขสองจะได้ก็มาอยู่แล้ว โทรมาบอกแต่ละงวดนี่ก็ว่าเรียกว่าแจมสองบัดคู่หมอง เขาวิ่งสองตัวเดียวอยู่ล่างเลย
เขาโทรมา
เขาโทรมาบอก
เลขล็อกบอกพ่อ
จักจนเขาได้มาแล้วเขาก็โทรมาเรียกน้ำละ
แม่นไหมพ่อที่เขาส่งมานี่เขาแม่นไหม
มัน เขาก็ว่าของเขาแม่น แต่ว่าผู้หนึ่งเด็กน้อยอยู่ในกรุงเทพมันก็โทรมาว่างหนึ่งนี่แหละว่า งวดก้อนนั่นมันถือของอีพ่ออยู่แต่ว่าหนูก็ซื้อบ่ได้ดอกมันว่า
อืม
งวดนี้พี่ชายว่ามันจ่ายแล้วรถจำจ่ายว่ามาบอกน้องสาวว่าเลข21มันว่า มันตรงกับอีพ่อพอดีเลย
21บอกพ่อ
มาจากซึ่งในบุกับว่าเลขมันมี8 821เลขตัวไทยมันเหมือนกันเพราะว่า
สามตัว821
821เอาเขียนเนี่ย
โอ้ FC ขออยู่มาพ่อ
แต่ว่าเขาก็เน้น เขาเน้นว่าเลขกลางนี่เขาเน้นมาตัวใดแน่ท่าน เขาบอกโอ้โยมพ่อฟังว่า เขาเน้น ได้ตัวใดแน่ท่านเขาก็บอกว่าเลขเขาเน้นมาได้เขาไม่รู้แต่ว่าเลขมาท่วมกับเขา
สามตัวนี่คือ 821นะพ่อเนาะ
เขาได้โทร เขาได้โทรมาบอกว่าลุง เน้นตัวใดเลข ว่าเลขนี่เน้นเลขสองอ่ะเลข 21มันคือของผมอยู่นะเขาว่าอย่างนี้นะ
ครับ
เขาบอกมันคือของผมตัวนึงอยู่นั่น
อืม ครับ
มันเป็นเลขร่างบอกว่า ธรรมดามันเป็นเลขร่างอยู่แล้ว เลขหกเลขหกนี่มันบ่ออกดอกมันบ่แม่นดอกเลขหกฐานเป็นมันก็เป็นอยู่เรื่อง เพราะเลขอยู่ล่างมันบ่มีสิทธิ์จะออกจังหวัดปานนั้น มันยากอยู่เด้ ที่ตีมันเคยออกก็มันจะออก32 34นี่เลขอยู่ล่าง21 2 28 2หยังไปจังซี่ล่ะเลขมันเคยออกลักษณะนี้
อืม
เชื่อที่ลำเดือมันเคยออก
อืม
สามตัวนี่คือ821นะพ่อเนาะ
สอง
คือเลขหลักหน่วยมันนี่เพราะว่าเลขมันเป็นหนึ่งเลข
อืม
หลักหน่วยมันเลขขึ้นว่าเลขมันที่เป็นเลขหนึ่ง
พ่อ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นี่เลขมันสิติดตัวใดก่อนค่ะ
เลขล่างนี่ถ้ามันเป็นหลักหน่วยก็ที่เลขหนึ่งนั่นแหละเลข
จักเปอร์เซ็นต์
มันบ่ต้องถามหรอกว่ามันสิ เสียก็เสียขึ้นว่าเลขเจ้าของเฮ็ดมานี่มันมั่นใจอยู่เด้
พ่อมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เหรอพ่อ
เพราะ โอ้ยมันใจไปร้อยเพิ่นแล้ว
ท่านหนึ่ง
เรียกว่าเลขหนึ่งนี่มาแน่นอนเลขเฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่
ท่านหนึ่งไม่มาพ่อ
ว่าสิบ่กินข้าวกองมื้อเนี่ย